สวัสดีครับ ที่เห็นเป็นแบตลิเธียมไอออนประจุสูงรุ่นใหม่จาก XTAR นะครับ XTAR สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์อาวร์ เป็นแบตเตอรี่ที่ชาร์จไม่ได้นะครับ เป็นลิเธียมไอออน หนึ่งจุดห้า โวลต์ ขนาด สอง เอ ที่เขาเขียนไว้ Non Rechargeable Battery นะครับ เป็นรุ่น Ultra สามพันห้าร้อย ดี นะครับ ตัวนี้ก็ใช้แล้วทิ้งนะ สามารถที่จะสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ ผมเอามารีวิวแล้วก็ทดสอบให้ชม ท่านใดที่ต้องการแบตเตอรี่ประจุสูง เอาไว้ใช้แทนแบตเตอรี่อัลคาไลน์เดิมนะครับ สามารถจ่ายประจุได้ยาวนาน ใส่กับเมาส์ ใส่กับคีย์บอร์ด อะไรพวกนี้ค่อนข้างทนทานนะครับ ผมก็ขอสินค้าจากร้านเขามารีวิว แล้วก็มาทำคลิปให้ชมนะครับ เผื่อจะเป็นทางเลือกนะ ผมจะทดสอบด้วยเครื่อง แซด บี สอง แอล สาม เช่นเดิมนะครับ รู้สึกว่าไฟแรงมากนะครับ ไฟแบตเตอรี่มาก็ประมาณ สองจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ จากปกติแบตเตอรี่ทั่วไปก็ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะ ไฟแรงมาตั้งแต่แรกนี่คือคุณสมบัติของถ่านอัลคาไลน์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ตัดที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า โวลต์เช่นเดิมนะครับ จาก สอง จุดกว่าๆนะ จ่ายไฟไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัดที่ ศูนย์จุดห้า โวลต์นะครับ ผมก็จะปรับที่ ศูนย์จุดห้า แล้วก็เริ่มจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้ดูเหมือนจะ error นะครับ โอเค จริงๆอาจจะไม่ถึง ศูนย์จุดห้า ก็ได้ เขาอาจจะตัดก่อนก็ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ สังเกตดูการจ่ายไฟนะครับ เขาจ่ายไฟให้หลอดไฟติดสว่างทุกหลอดนะครับ สว่างกว่าทั่วๆไป เพราะว่าโวลต์ของเขาอยู่ที่ประมาณ สอง โวลต์ แต่หลอดไฟตรงเนี้ยเขาออกแบบมาให้เหมาะกับ หนึ่งจุดห้า นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรคิดว่าหลอดไฟคงไหวนะ ผมก็จะให้จ่ายไฟไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูตอนนี้โวลต์ตกคล่อมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสี่เก้า แล้วก็ตัวนี้ หนึ่งจุดสอง ตัวนี้โวลต์อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ โวลต์เขาจะวิ่งขึ้นลงนิดหน่อยครับ ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสี่ นะครับ การจ่ายกระแสค่อนข้างเร็วครับ ถือว่าเต็มเลย สองร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ก็ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ ตัวนี้ สองร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ ตัวนี้จ่ายที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ครับ ถือว่าจ่ายไฟแรงตามคุณสมบัติของอัลคาไลน์ แต่ตัวนี้เป็นลิเธียมไอออนนะ เขาสามารถเอามาแทนอัลคาไลน์ได้เลยนะครับ เป็นการออกแบบมาเพื่อทดแทนกัน การจ่ายไฟก็อยู่ที่ตามสเปคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผ่านไปจนแบตหมดแล้วเขาจะจ่ายประจุที่เท่าไหร่นะครับ ปกติแบตลิเธียมไอออนที่ออกแบบมาก็คือ เพื่อที่จะจ่ายไฟให้คงที่นะครับ ปกติแบตลิเธียมไอออนผมเจอแต่เขาทำออกมาเพื่อที่จะให้สามารถ recharge ได้ แบตหมดก็ชาร์จใหม่ได้นะครับ ผมเพิ่งเห็นว่าเขาทำลิเธียมไอออนมาเพื่อที่จะใช้แล้วทิ้งก็ตอนนี้แหละนะครับ เป็นแบตรุ่นใหม่ที่ XTAR ออกแบบมาก็เลยถือโอกาสเอาสินค้ามาให้ชมนะครับ
ผ่านมาหนึ่งวันตอนนี้ก็คายประจุหมดแล้วนะครับ มาดูก้อนแรกก่อนเลย ก้อนแรกนะครับ จ่ายที่ สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก้อนที่สอง สองพันหนึ่งร้อย ก้อนที่สาม สามพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ก้อนสุดท้าย สามพันห้าร้อย ก็อย่างที่เห็นนะครับ จะมีอยู่ สาม ก้อนที่จ่ายประจุได้ สามพัน ขึ้นนะครับ เขาบอกว่า สามพันห้าร้อย นะ แต่ก็มีบวกลบประมาณ สามร้อย มีก้อนหนึ่งน่าจะเป็น defect นะครับ สินค้าเสียหายหรือผลิตไม่ได้มาตรฐานนะ จ่ายได้แค่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ แต่ก้อนนี้เต็ม ก้อนแรกเกิน ก้อนที่สามขาดไปนิดนึงนะครับ ก็เป็นไอเดียทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการแบตเตอรี่เก็บประจุเยอะนะครับ แบตเตอรี่ที่สามารถจ่ายประจุได้นาน สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เป็นแบตเตอรี่ชาร์จไม่ได้จากยี่ห้อ XTAR นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ขนาด สอง เอ สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ก็เอาสินค้าทางเลือกใหม่มาแนะนำนะครับ เป็นสินค้าจากจีนยี่ห้อ XTAR เขาทำทั้งเครื่องชาร์จ แล้วก็แบตเตอรี่ทั้งลิเธียมไอออนแบบชาร์จได้ แล้วก็ลิเธียมไอออนแบบชาร์จไม่ได้อย่างที่เห็นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีคำถาม คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ